เฮ้ยไปแบบตึงๆ โอ้โหแบบดึงแบบมาทุกเกียร์เพื่อนๆ โอเคนะผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel NuT EATo นะครับ คลิปนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเราไปหาที่ถ่ายรูปกันนะครับเพราะว่าบรรยากาศมันดีมากเลยนะ ก็ ส่วนหนึ่งเราก็จะเอา อีแก่ของเรานะ <laughs> ออกมาลองขับทางยาวๆดู ด้วยกันพอดีนะเพราะว่าผมไล่สเตอร์ใหม่แล้วนะครับเป็นสิบสี่ สามสิบสี่ไม่รู้ว่าวิ่งทางไกลๆมันจะดีขนาดไหนนะครับคันเร่งมันจะติดมือขนาดไหนแต่ตอนนี้เราต้อง เติมน้ำมันก่อนนะ โอเคก็ นี่เลย เราก็จะเติม อี ยี่สิบ นะ โอเคเดี๋ยวรอเขามาเติมให้ก่อนนะเพื่อนๆ แฟบ อืม ไม่มีใครสนใจผมเลยอ่ะเพื่อนๆเงียว โอเคเราก็ต้องรอกันไปก่อนนะ มาแล้ว เอา อี ยี่สิบ เต็มถังครับ
อียี่สิบเต็มถังนะครับ
โอเคก็ประมาณห้าสิบบาทนะเพื่อนๆ โอเค ครับ
สักครู่นะครับ
เออ ปั๊มนี้เขาบริการดีนะเพื่อนๆพูดจาก็ เติมเรียบร้อยแล้วครับเติมเรียบร้อยแล้วขอบคุณครับ เออพูดจาดีด้วยนะเพื่อนๆโอเคป้าแล้วเราไปถ่ายรูปกันต่อ เพราะบรรยากาศมันกำลังดีนะเพื่อนๆก็ ไปเราไปกันดีกว่า ไม่รู้ว่ารูปมันจะออกมาสวยขนาดไหนนะครับ มีโอกาสได้ขี่ยาวๆกันสักครั้งนะครับ โอ้ยไอ้ตูบไอ้ตูบ เดี๋ยวลองบิดขึ้นดูเพื่อนๆ เกียร์สี่ เออเสียงมันดึงแบบ มันแน่นมือดีนะเพื่อนๆ อ้าว <laughs> ไม่ยิ้มให้เลยป้ายอันนี้ <laughs> มันขับมันนะเพื่อนๆขับมันขับมันมากเลยแหละ เนี่ย เข้าโค้งกันสักหน่อย เฮ้ย อี เค ดึงสี่ขึ้นได้สบายนะเพื่อนๆไม่ต้องเชนเกียร์ลงด้วยนะ โอ้โหรอบแบบติด ติดมือมาทุกเกียร์เลยนะ คือเอาไว้ทำขับเล่นแบบ ขับทางไกลๆนี้แบบไม่เหนื่อยเลยนะเพื่อนๆ เนี่ย มัน ถามว่ามันดึงดีกว่าสิบห้าสามห้าไหมดึงดีคนละอย่างกันเลยนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าอัตราทดมันเปลี่ยนไปนะครับผมเพราะว่าสิบห้า สามห้าเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ สองจุดสามสาม นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ส่วน สิบสี่ สามสี่ นี้มันจะ ขึ้นมาอีกมันจะตึงขึ้นมาอีกนะครับผมจนเป็น สองจุดสี่ เท่าไหร่นี่แหละนะ ก็ขึ้นมาประมาณจุดหนึ่งกว่าๆนะครับ แต่รถนี่ก็คือแบบอาการมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากเลยนะครับ คันเร่งมันตึงมือขึ้นนะครับ แล้วก็รอบรถมันก็ ดึงเข้าทุกเกียร์ด้วยครับ แบบไม่เหนื่อยอ่ะ ไม่ต้องเค้นรถมากเลยครับเพื่อนๆ โอ้บรรยากาศดีแล้วก็ มัน ยังไงล่ะ <laughs> มันสวยอ่ะ มันเหมาะแก่การถ่ายรูปมากๆครับเพื่อนๆ ไปเราไปถ่ายรูปกัน ไปแค่ยาวๆ คือขนาดขึ้นเนินนะครับเพื่อนๆมันแบบมันยังดันไปได้นะโอ้โหแต่ข้างหน้ารถติดแล้วนะ โอ้โห แดดมันจะหมดก่อนไหมเนี่ยเพื่อนๆ คือบรรยากาศช่วงเนี้ยเวลาถ่ายรูปออกมาแล้วมันแบบ มันจะสวยมากเลยนะเพราะว่าคือด้วยแดดด้วยอะไรด้วยนะอ้าวผมเข้าผิดเลนอะ คือมันชิดแล้วฝั่งเนี้ย หมดเลย หมดแล้ว หมดเลนจะไป ชิดเลย โหรถเยอะมาก คือเรารถคันน้อยเราต้องไปได้นะครับ เห็นไหม โอ้โห เลนซ้ายนี่แบบไม่ต้องวิ่งกันเลยนะ <laughs> เพื่อนๆดูดิ ติดเอียดเลยนะครับ เราก็ต้องไปอย่างนี้นะครับ ก็อย่าเพิ่งดราม่ากันนะครับเพื่อนๆที่ผมขับเลนนี้นะเพราะว่าเลนนั้นมันไปไม่ได้จริงๆนะครับดูดิ คือไหลทางมันไม่มีช่องให้วิ่งแล้วนะครับ ก็ต้องไปอย่างนี้นะ แต่ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ เพราะว่าบางครั้งมันก็จะมีรถแบบ หัวออกมา ชวบนี่เห็นไหมครับ เราก็ต้องระวังแบบนี้ด้วยนะครับ อ๋อมันมีอุบัติเหตุอยู่นี่นี่เองนี่นะเพื่อนๆมันก็เลยทำให้รถติด แล้วพอเลนนั้นมันแบบ เขาลงไปวิ่งเลนเลนไหลถนนหมดเลยนะแล้วมันก็เลยทำให้ มันไปไม่ได้เพราะว่า อุบัติเหตุเมื่อกี้คือมัน ไปอยู่บนไหลทางพอดีนะครับผมโอเค เราก็ใกล้ถึงแล้ว ไฟแดงจ๋า เฮ้ย ไปแบบตึงๆ โอ้โหแบบดึงแบบมาทุกเกียร์เพื่อนๆ ขับสบายมากอ่ะ สำหรับเพื่อนๆที่แบบว่ากำลังอยากจะออกทริปกันนะครับผมก็ลองเอาสเตอร์ เบอร์ที่ผมใส่อยู่นะไปลองใส่กันดูแล้วก็ลอง ขับออกทริปกันดูนะครับผมผมว่ามันก็โอเคอยู่นะ คือในสเต็ปของรถที่แบบทำไว้ขี่เล่นนะเพื่อนๆแบบ เราไม่ได้แบบสเต็ปที่แบบว่า เน้นไปทางที่แบบว่าแรงมากสักเท่าไหร่นะครับผมหรือสเต็ปเชงอะไรอย่างนั้นนะครับผม คือสเต็ปแบบที่ว่า ซื้อแบบชุด kit มาทำเองอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมทำแบบขี่เล่นเราเฉยๆนะครับผม ทำแล้วขับมันขับสนุกนะครับผมไม่เหนื่อยนะเวลาแบบเราเดินทางไกลๆนะผมโอเคก็ถึงที่หมายแล้วนะครับก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมถ่ายรูปแล้วจะเอารูปมาให้ชมกันนะครับ ว่ามันสวยขนาดไหนกับบรรยากาศแบบนี้นะครับผมโอเค ไปชมรูปกัน สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้ยังไงถ้าถูกใจยังไงก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ ลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้า กับช่องNuT EATo ไปก่อนละครับ